ไปวัดเอ้าโกรธอะไรหรือเปล่าครับ ไปวัดสามวัด แดดมันร้อนหรือเมาเรือหรืออะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรกันนะฮะไม่มีอะไรแต่ตามวัด บางทีนี่ก็ตกใจบ้างอะไรบ้างนะฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวเพลงหน้าจะร้องเพลงกล่อม ไปวัดมาสามวัดนะครับ ไปมาสามวัดใช่ไหมฮะก็เป็นไงครับอิ่มบุญกันเลยเนาะนะครับดูหน้าตาแต่ละคนก็ดูผ่องใสขึ้นมานะครับดูมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะบางคนก็อิ่มท้องนะครับ เพราะว่าดูจาก ใบหน้าหน้าตาแล้ว อิ่มเอิบกว่าบุญอีกนะครับ ก็ฮะ รู้แล้วว่าทำไมข้างหน้าตอบสามวัดเพราะว่า โกรธเหตุลงวัดบ่อย อยากกินบุฟเฟ่ต์นานๆ น้องฤทธิ์ขอโทษจริงๆฤทธิ์เป็นคนพลั้งเผลอง่าย ชอบพูดอะไรแบบไม่ได้คิดจริงๆ พี่ใช่ไหมฮะ
ถ้าเรียกน้องจะดีมาก
พี่ไหมฮะ
พี่
อ๋อพี่ครับ
จะเรียกน้องก็ได้นะ
จะเรียกน้องเหรอฮะ ถ้าเรียกน้องนี่ก็ดูว่านี่จะโกหกตัวเองเกินไป ที่ทำไม่ได้จริงมันผิดศีลธรรมครับ
น้องของแม่ น้องของแม่
อะไรนะ น้องของแม่ แม่นี่คงอายุประมาณ70ได้ แต่ว่ามีน้องสาวๆอยู่ กันเลย กันถ้ากันได้ยินเสียงนี้ลงมาดูแลของกันด้วย แบบอาการหนักอ่ะ
มาวัดไง
มาวัดใช่ครับวันนี้หน้ากันก็อิ่มบุญมากนะครับ ขาพองเลยนะฮะ ต้องรอดูหน้าเขานะครับตัดกับสีเสื้อมาก ต้องรอลุ้นว่า หน้าเขาขาวแล้วเสื้อดำหรือว่าหน้าเขาดำแล้วเสื้อขาว ต้องไปรอลุ้นว่าเป็นอันไหนนะฮะ น่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นประการหลังมากกว่านะครับ เนี่ยไว้จะนุ่งไว้จะนิ่งซื้อให้เขาบ้างนะฮะ เห็นซื้อตุ๊กตาหน้าเขาไม่ขาวขึ้น แบบดอกไม้อย่างเงี้ยมัน ขัดหน้าไม่ได้อ่ะ อยากเห็นเพื่อนผ่องอ่ะ
ชอบดำๆชอบดำๆ
อ๋อชอบดำๆไปนิโกไหมฮะ
ดำเกิน
ฮะอ๋อดำเกิน
ใจของแห้วของเราน้ำผึ้ง
อ๋อชอบดำกัน โอ้
มันจะดีใจหรือเสียใจวะเนี่ย
กันเขาจะดีใจนะฮะ อ๋อคือชอบอย่างนี้ดีแล้วใช่ไหมฮะ แล้วแบบนี้แบบไม่ชอบเหรอ สรุปจะเอาขาวจะเอาดำอ่ะ ถ้าชอบดำบอกลิศจะได้ไปอาบแดดมาก่อนมาขึ้นเรือนี้ ฮะ น่ารักแล้วใช่ไหมครับ นี่ก็รู้ตัวอยู่ ก่อนออกจากบ้านก็ส่องกระจกทุกวันนะครับแบบอยากทำร้ายตัวเองอ่ะแบบหน้าตาดีเกินไปอ่ะ เหมือนฟ้าลงโทษอ่ะ เดินไปไหนก็มีแต่คนมอบรักให้